วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาทำคลิปเย็นหน่อยนะ ก็ ไอเสานี่มันก็โล่งๆนะครับพอย้ายตู้ควบคุมทางไฟฟ้านี่ไปไว้ที่ ตัว แผงพลังงานแสงอาทิตย์นั่นนะเห็นไหมขาวๆนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ถ้วยถั่ว5สี กับแก้วน้ำเย็น <laughs> เป็นอาหารมื้อเย็นของลุงนะเพิ่งจะทานเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า ถั่วยังไม่หมดดีนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทานต่อ ตอนนี้ กลัวว่าแดดมันจะหมด แล้วก็อัดคลิปวิดีโอมันอาจจะเห็นอะไรไม่ค่อยชัด ก็เลยมาทำคลิปก่อน วันนี้ท่านได้ทำการ เชื่อมระบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่ติดตั้งใหม่เนี่ยนะครับสองแผงเนี่ย เชื่อมแล้วนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์ นะครับ โวลต์ก็ชาร์จไฟเต็มเลยนะครับได้ 27.6 โวลต์ ปกติแล้วก็จะขึ้นประมาณ 25.4 แม็กซิมัมสูงสุดนะ อันนี้ได้ 27.6 นะครับเนี่ย เดี๋ยวไฟเต็มเลยนะครับ ก็สองแผงที่ลุงเชื่อมเข้าไปเนี่ยก็คือ 1,100 วัตต์ นะครับส่วนแผงเดิมเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ 140 วัตต์ นะครับเป็นของเก่าเป็นระบบ Amorphous เก่าญี่ปุ่นนะแต่ว่า วัดกระแสได้ประมาณ 1.7 วัตต์ไอ้ 1.7 แอมป์ ตัวนี้ วัดกระแสได้ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเนี่ยนะครับ ประมาณ 4.6 แอมป์ นะครับวัดได้น้อยเป็นเพราะว่า charger Suwer MPPT ของทีม <laughs> มันเป็นที่ charger นะครับ charger ของ controller มันชาร์จได้น้อย เป็นแบบรุ่นโบราณนะครับลุงก็เอามาใช้ไม่ต้องไปซื้อไปหา แล้วก็อันนี้ถั่ว5สีลุงยังเหลือนิดหน่อยนะ ก็ แผงพลังงานแสงอาทิตย์ชุดนี้ ตั้งใจว่าจะเอาไปสูบน้ำแยกอิสระนะครับ กับไฟฟ้าที่ใช้ในบ้าน แล้วก็จากเมนปั๊ม ตอนนี้เราจะมีปั๊ม2ตัวนะปั๊มเพื่อการเกษตรอันนี้เป็น2ตัวแล้ว แต่ว่าลุงจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นแบตเตอรี่น้ำ นะครับ ขนาด75 แอมป์ของรถยนต์นะครับมือสองตัวมาต่อ อนุกรมกันเป็น 24 โวลต์ มันก็ให้กระแสได้ไม่มากนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตนะ ซึ่งก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้คราวหน้าขึ้นมาค่อยจัดการมาต่อเชื่อมอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะทำให้การชาร์จนี่เป็นไปอย่างดีขึ้น วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ นอกจากว่า ข้าวของและเกะละกะเต็มไปหมดเลยนะ ลุงยังไม่ได้จัดของนะ เพราะว่ายังทำงานช่างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดช่างขาประจำให้มาทำงานต่อ แล้วจะได้ถือโอกาสเคลียร์ของ ขยะก็เต็มบ้านไปหมด โอเคครับ สวัสดีครับ